เรื่องของรถไฟฟ้า หลายคนคงจะจำได้ว่า รถไฟฟ้าสายแรกที่เรารู้จัก เป็นรถไฟฟ้าที่เป็นรถลอยฟ้าของบริษัทธนายก เรียกกันว่า บี ที เอส ทีแรกก็เป็นสายสั้นๆ ก็คืออยู่ช่วง อ่อนนุช จนกระทั่ง ถึงตรงบริเวณจตุจักร แล้วก็มีอีกสายหนึ่งเนี่ย ก็คือไปแยกตรงบริเวณราชประสงค์เนี่ยแล้วก็ไปทางด้านบางคอแหลม แต่ต่อมาสายนี้ก็ขยาย ทางด้านบางคอแหลมก็ข้ามไปถึงฝั่งธน ส่วนทางด้าน อ่อนนุชก็ยาวไปจนถึงแบริ่งนะครับนี่ก็คือการขยาย แต่ต่อมาตอนนี้เนี่ยก็ขยายไปไกลมาก สาย บี ที เอส เดิมเนี่ยซึ่งตอนนี้เรียกสายสีเขียว ทางด้านนู้นก็ไปถึงสมุทรปราการแล้ว ทางด้านอีกด้านหนึ่งก็ไปถึงคูคตแล้ว แต่นั่นคือสายสีเขียว ต่อมาเราก็มีใต้ดิน เป็นสายสีน้ำเงิน ตอนนั้นก็เป็นบางซื่อหัวลำโพง แต่เส้นบางซื่อหัวลำโพงตอนนี้ก็ยาวมากเดี๋ยวเราจะคุยกันว่ามันไปถึงไหนยังไงแล้ว และขณะเดียวกันสีม่วงเปิดแล้วสีแดงเปิดแล้วนะครับสีนู้นสีนี้เปิดขึ้นเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวเราจะคุยกันสักนิดหนึ่งนะครับว่าตอนนี้เนี่ย รถไฟฟ้าในกทมเนี่ย นะครับมีสายอะไรเสร็จแล้วบ้าง มีสายอะไรกำลังจะเสร็จ แล้วทั้งหมดเนี่ยแต่ละสายแต่ละสายเนี่ยมันกี่กิโลกันนะครับเราคุยกันตรงนี้เอาละค่ะเราเริ่มต้นที่สายสีเขียว ตอนนี้สายสีเขียวยาวเท่าไหร่แล้ว
ตอนนี้ในส่วนของสายสีเขียวนะครับอย่างที่ท่านอาจารย์บอกนะครับก็มีการขยายตัวสายสีเขียวเองเนี่ยไม่ได้ดูแลโดยการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับ
เป็นของกทม
เป็นของกทมแล้วก็ในส่วนของโครงสร้างของการต่อขยายสายสีเขียวเนี่ยดำเนินการโดยรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือรฟม
ค่ะ ค่ะรฟมค่ะ
ภายใต้กระทรวงคมนาคมนะครับซึ่งระยะทางก็ขยายออกไปอย่างกว้างขวางนะครับในส่วนของสายสีเขียว
ค่ะ
นะครับ
และของการรถไฟมีสีอะไรบ้างคะที่เปิดไปแล้ว
ของการรถไฟเองนะครับสายแรกของเราที่เปิดก็จะเป็นเรื่องของ Airport Link
อ่า
นะครับซึ่งให้บริการ
โอเค
ยี่สิบหกกิโล
ให้บริการตั้งแต่สุวรรณภูมิจนมาถึงมักกะสัน
ใช่ครับ
ค่ะ
ของการรถไฟเส้นแรกคือเส้นนี้ ยี่สิบหกกิโล
ค่ะ
แล้วก็ Airport Link เองเนี่ยก็ได้ถูกพัฒนา ขยายสเกลขึ้นมาเป็นรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบิน
อ๋อค่ะ
ครับอันนี้ก็เป็นโครงการของการรถไฟแห่งประเทศไทย
ค่ะ
ภายใต้กระทรวงคมนาคม ส่วนที่สองที่เราทำเสร็จแล้วก็คือตัวสายสีแดงที่ที่ตึกแห่งนี้นะครับที่อาคารนี้ก็จะมีสายสีแดงของเราจะมีของเราจาก
ค่ะ
สายเหนือนะครับจากสถานีกลางบางซื่อนะครับขึ้นไปที่รังสิต นะครับสถานีกลางบางซื่อไปที่ตลิ่งชัน
ค่ะ อืมไปสองทิศเลย
ทั้งสอง ครับทั้งสองโครงการระยะทางรวมประมาณสี่สิบเอ็ดกิโลเมตร
ค่ะ
นะครับซึ่งตอนนี้แผนของการรถไฟแห่งประเทศไทยเนี่ยเรากำลังที่จะขยายเส้นทางสายสีแดงส่วนต่อขยายนะครับจากรังสิตนะครับเราจะขยายออกไปประมาณหกกิโลไปถึงธรรมศาสตร์รังสิต
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ในส่วนของสายตะวันตกที่สุดที่ตลิ่งชันเราจะขยายไปที่ศาลายาไปถึงมมหิดลศาลายา
อืมก็เท่ากับเขตเข้าเขตนครปฐมเลยนะ
ถึงอาจประมาณนะถึงศาลายาครับแล้วก็ในส่วนของสถานีกลางบางซื่อเองทางด้านทิศใต้นะครับก็อย่างที่เรียนไปแล้วเราจะเชื่อมต่อกับสถานีหัวลำโพง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็รวมถึงมีอีกเส้นหนึ่งนะครับจากบางซื่อที่นี่นะครับไปทิศเดียวกันแต่เลี้ยวเลี้ยวซ้ายไปทางหัวหมากเพื่อเชื่อมต่อทางรถไฟของเราทั้งสี่ทิศเลยครับ
อืม อืมค่ะ
ก็จะเป็นเราเรียกภาพรวมๆตัวนี้เป็นสายสีแดงส่วนต่อขยายซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างการออกแบบนะครับโครงการผ่าน อี ไอ เอ แล้วก็อยู่ระหว่างการออกแบบแล้วก็เพื่อขออนุมัติ ดำเนินการก่อสร้าง
ค่ะ
ครับผม
ทีนี้นอกเหนือจากที่เป็นของเอ่อการรถไฟโดยตรงเนี่ย พวกสีอื่นๆจะมีโอกาสได้ใช้สถานีนี้ไหมคะ
เป็นเป้าหมายหลักของกระทรวงคมนาคมนะครับว่าตัวโครงข่ายรถไฟฟ้าเนี่ยจะต้องเชื่อมโยงกัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับซึ่งตัวสถานีกลางแห่งนี้เองเนี่ยมันก็เชื่อมโยงกับสายสีน้ำเงินสถานีบางซื่อ
อ่าเพราะว่านั้นเริ่มต้นเขาคือบางซื่อหัวลำโพงอยู่แล้ว
ซึ่งก็ ใช่ครับ
ค่ะ
ตัวนี้ก็เราคือบางซื่อแล้วก็สายสีมันก็มีบางซื่อก็สามารถเดินเชื่อมต่อกันได้ตอนนี้ทางเดินเชื่อมต่อ
ค่ะ
Underground เนี่ยใต้ดินเนี่ยทำเรียบร้อยหมดแล้ว
อืม
ผู้โดยสารสามารถเชื่อมต่อกันได้ ในโครงการถัดๆมาของกระทรวงคมนาคมภายใต้การดูแลของรฟม.ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสายสีชมพูซึ่งมาตัดพาดผ่านสายสีแดงของเราที่สถานีหลักสี่
ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีการทำการเชื่อมต่อกันนะครับประชาชนก็จะเดิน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 ขึ้นเดินลงนิดนึงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เนื่องจากว่าการออกแบบตัวตัวเพศแอเรียพื้นที่การใช้สอยอาจจะแตกต่างกันนะครับอาจจะมีการเดินเชื่อมต่อกันนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นนโยบายของของกระทรวงคมนาคมนะครับที่จะให้มีการเชื่อมโยงรถไฟฟ้าเข้าหากัน
ค่ะ เพราะรฟมก็สังกัดคมนาคม
ครับ
การรถไฟก็สังกัดคมนาคม
ครับ
มันก็จะบูรณาการเข้าด้วยกัน
ครับ
นะครับ
ครับ
ซึ่งการที่เป็นแบบนี้เนี่ยมันก็สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลทางด้านโลจิสติก ซึ่งเป็นโลจิสติกภายในเมืองของกทมอันนี้ ซึ่งมันก็น่าจะมีส่วนในการส่งเสริมการท่องเที่ยวของกรุงเทพด้วยนะครับ
ครับ
เพราะเมื่อก่อนกรุงเทพนี่รถติดมหาศาล แต่ถ้ามีรถไฟให้กับนักท่องเที่ยวใช้ เขาน่าจะพอใจเพราะไปไหนมาไหนก็สะดวกขึ้นแม้แต่ตัวพี่เองเมื่อก่อนเนี่ยถ้าจะต้องไปจากที่หนึ่งไปที่หนึ่งเนี่ย มันกะเวลาไม่ถูกนะ
ครับ
แต่พอมีรถไฟฟ้าให้ใช้เนี่ย มันรู้เลยว่ากี่นาทีเราจะไปถึงไหนกี่นาทีจะไปถึงไหน งั้นเวลาที่ไปทำธุระกลางวันเนี่ยบางทีไม่เอารถไปนะ ขึ้นรถไฟไป
ครับ
มันจะสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ตอนนี้คนหลายๆคนก็พยายามจะซื้อคอนโดที่ติดกับสถานีรถไฟ <laughs> เพื่อจะทำให้ชีวิตสะดวกสบายขึ้น
มีความสบาย
ทีนี้พี่อยากจะถามว่า การรถไฟแห่งประเทศไทยเนี่ย ดูแลเรื่องการพัฒนา เส้นทางรถไฟในต่างจังหวัดด้วยไหมคะ
ดูครับ
อ่ะถ้าดูกันพี่ต้องขออีกหัวข้อหนึ่งเลย
ได้ครับยินดีครับ
นะคะ เดี๋ยวเราจะไปคุยกันครับว่า สำหรับรถไฟของเราเนี่ยสายที่ไม่เคยมีจะมีสายที่มีจะยาวขึ้นมันจะไปที่ไหนยังไงและหลายคนคงจะได้ยินคำว่ารถไฟรางคู่มันแปลว่าอะไรและเมื่อมันมีมันดียังไงเดี๋ยวต้องคุยกันครับ